วิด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 เร็ว ดู เดี๋ยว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  ทำลายวิ่งวิ่งเป็นไล่ไปเลย
อะไรล่ะวะ โอ้ย เป็นไฟเล็กไหม โอ้ แต่เนี่ยตอบถุง ไม่ต้องใจ เลยจักเรือ
ลึกเอ้ตรงนี้
ลึกอย่างเร็วอย่าลงไป
เออนั่นลงไปติด
ใกล้เดี๋ยวเร็วนี่กันใกล้เดี๋ยวเร็ว
เลย เออ เออตอนกินเหล้าที่เลย ตอนกินเหล้า ไอ้ ว่าตัวไหนไหม อ๋อเดี๋ยวมันมา นี่มันเข้ามา โอ้เข้ามามันตี
ใช่ครับใช่
นี่กู ตัวมันจริงว่าเข้ามายัง กินข้าวประหยัดจานดิ้นไม้
เอาถอมไปเคี้ยวไว้ถอนเอาไว้นี่ถอมไปเคี้ยว
กลับไปแล้วเปิดข้าวอย่าไปนะ
ตึงครับตกลงก่อนว่ายังไม่ให้ชมแต่ฟัง ฟังทุกทีครับ
เดี๋ยวตอนนี้กี่อย่างแล้วครับก็เปิดนักเรียนนี่
เดี๋ยวตาใจเย็นตรงนี้
เออ
รถมองไม่เลยไม่ต้องกลัวบนนั้น
เออตรงนี้
ต้องไม่เบอร์
อยู่หน้าไปใช่หน้าก็นายยืมเอา
เอามาละ
เออ
เราใจหลังเปิดไม่ก็แบบไม่ไกลครับเลยครับ
เดี๋ยวไว้ ว่าอันนี้เป็นพื้นนี่ ที่ทบนั่นนะ
มึงนี่
ยางเดียวเดียว
ไม่ตักมึงแต่มึงก็ไปมึงเหยียบมึงปีมอนปีมอน จนเลยนะเนี่ยไม่ได้เลยนะ เออมา ไม่ทันยิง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 ไม่ทัน
เหยียบขี้แล้ว
เอาเร็วเอาเร็ว มาแล้วชื่อยิง
เหยียบขี้แล้วมีคนเหยียบแล้วด้วย
รอกันนั่นกันนี่
กระโปรงหน้าแล้ว
ผมเต็มอย่างทุกว่าปีแล้วมีกระปั๊บแล้ว
ก็ได้เหรอ
ถ้ายุดกับกดนั้นนะ
อืม
วางพลิกนะเว้ยออกข้างไม่ได้นะ
ขึ้นได้เหรอ ประวัติขึ้นได้ไหม
ได้อะเตียวข้างเดียวข้างพลิก เดี๋ยวหนังเปี้ย
ขามแล้ว
ขานักไม้ขานักไม้เลยก่อน
มาต้นต้นครับต้นครับ
นั่นผมตะกางนั่นต้อยลงเลยนะต้อย
ก็อย่าจ้าอย่าจ้าวิ่งเดินหน้ามาเลยมึง
ไปกับการมันขึ้นได้ไปกับการ
มาเรือไปนะ
อย่าลวดอย่าลวด
มา ไปกำลังดูอย่างลังบินนี่อืม ไปรวมก็เพื่อ
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
อีเดอร์ได้อีเดอร์ได้
ไม่รถทึก ช่วงรับไม่รถ ไม่ไม่ฟังที่บล็อกอย่างเดียว ไม่ฟังที่บล็อกอย่างเดียวอ่าไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้ล็อกเกอร์ไอ้ล็อกเกอร์ไป
ไม่ขานไปนะเฟืองรุดนะ
เฟืองรุด
ป๊อกได้ยินเสียงเลยดังป๊อกเมื่อกี้
เฟืองปั่นไป
ไม่ไม่ยัน
อย่าเดี๋ยวขึ้นตรงนั้นเว้ย
ไปไป
ล็อกเกอร์ไอ้ล็อกเกอร์ ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนี้เต็มมือ
ไม่ได้
คือไม่รอด
ไม่รอดมันชันเกิน
<coughs> เลยนี่พี่น้อยยังขึ้นไม่ได้เลย
ไม่รอด ไม่รอดเนอะนั่นน่ะ
ไม่เมื่อกี้มันยันน้ำยันยันหัวน้ำอยู่เมื่อกี้ ขึ้นไม่ได้
แต่โตเลยไม่ยุ่งนะ ว่าขึ้นแบบบายเลยนะนี่นะ
ไปขึ้น